สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาส่งของกันที่ท่าเรือ ไปฝั่งลาวนะครับ ลูกค้ารออยู่ฝั่งนู้น โอเคนะครับ เราแบกกันแบบนี้เห็นๆเลยนะครับผม โอเคนะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ พี่น้องเจ้า ฝั่งสปป.ลาวนะครับผมจะได้ก็เข้ามาหาเฮาเนาะจะได้ก็โทรมานะครับ 093-1178684 เขาจะมาข้ามต้าเรือตรงนี้เลยนะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ลุยภาคเหนือครับฝนตกนะครับตั้งแต่กำแพงเพชรยาวเลยนะครับลูกค้ารอหน่อยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับภาคเหนือใจเย็นๆนะครับนครนายกติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับ
มันอยู่แล้วมันก็มีอะไร แต่พอมันเช้ามากูนั้นไม่เท่าไร มึงลองมองดิสอยทองเป็นกองดิเอาแหวนเพชรในร่างกายก็ไม่ได้ยิ้มใครผู้หญิงก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ มึงก็เลยมาจับเป็นและขยับมันสักทีไม่เห็นจะเป็นอะไร
เบส15นะครับตัวนี้เราจะแยกนะครับเป็นกลางเบสนะครับ กลางเราปรับด้านหลังเลยนะครับเรื่องเบส อย่าให้กระแทกนะครับหลังคาเลื่อนได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับเราเร่งนิดๆอยู่นะครับตอนนี้ครับ
เป็นผมคนวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาเช้า เดินจนผมปวดแขนมา
โอเคนะครับเบาๆเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง โอเคนะครับผมสุดยอดนะครับครับ FC พี่โอ๊ตทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เลยกำแพงเพชรนะครับติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับตรงนู้นนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงไก่เยอะมากครับที่บ้านนี้นะครับเพิ่งถึงนะครับมาเจ้าที่3เดี๋ยววันนี้น่าจะไปจบที่ลำปางนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ท่าเรือน้ำลึกฝั่งลาวนะครับแม่น้ำโขงโอเคเดี๋ยวมาฟังนะครับที่ กำแพงเพชรนะครับบ้านนี้เสียงจะดังเป็นยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ
เด้อน้องลาเด้อ
ขอเสียงอีหลาได้แล้ว โอ้
ตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ
อีหลาเก็บหลังหมากกันด้วยนะอีหลานะอย่าให้หลังหมากกระเด็นนะจ๊ะ นะจ๊ะ เป็นประเดี๋ยวไม่ถึงค่ะ
เตา เตา เตา
ค่ะขอบคุณ
เตา เตา
เอาด้วยใช่ไหมโอเค
เบาเบสลงนิดนึงเบาเบสลงนิดนึง
เตรียมเอวเตรียมเอวผู้ใดติดแตกกระเด้าลั่นรถ เฮ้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 โอ้โห เสียงปืนที่ขึ้นฟ้า อ้าววันนี้ เอาว่าถ้าได้เตรียมตัวบอกเอาไม่นะคะเนาะเอาจังซี่เอาจังซี่เดี๋ยวแข่งกันยิงมาดูกันว่าใครจะยิงได้เซ็กซี่ที่สุดยิงท่าไหนและค้างไว้ท่านั้นโอเคไหมจ๊ะ โอเคนะจ๊ะระวังซิปแตกเหมือนสาวเสื้อเหลืองด้วย มาเตรียมตัว เฮ้เฮ้ เสียงปืนที่ขึ้นฟ้า ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้แอนไว้แอนไว้ ตายตายกูก็ตายก็อีไปพอแอนไปนี่วะสิ โอ้โหโอ้โหสาวเสื้อลายสีชมพูได้นะจ๊ะได้นะจ๊ะ ซิปแตกใส่เบิ่งสถานการณ์ดู เอาถุงยาไป เตรียมพร้อมกันไหมมีพกถุงยางด้วย ตีลังกาได้ไหมตีลังกาได้ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มา เสียงปืนที่ขึ้นฟ้า
เรียบร้อย
ตายเอวครับโอ้โห ขอหน้าตาที่เซ็กซี่ที่สุด
ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับที่ลำปางนะครับชุด 12,500 บาทนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับลูกค้าที่มาสั่งนะครับทางช่องพี่พจน์ยโสนะครับ พี่เขาขับรถส่ง ของ เพื่อเซรามิกนะครับผมยังไงโทรสั่งพี่เขาได้เลยนะครับผมวันนี้เขาสั่งเครื่องเสียงผมนะครับ นี่เลยนะครับ
วันน้องวิวา ตาดอกฟ้าส่งข่าว บอกให้รู้เรื่องราวว่าน้องสาวจะเข้าวิวา มาว่าไง เหลือใจในคำสัญญา บอกคิด
โอเคนะครับผม
บอกฝัน เลยนะ
เดี๋ยวถามเสียงตอบรับจาก
คำสัญญา ดอกฟ้า
ลูกค้านะครับเสียงกับราคานะครับตัวนี้ถูกใจนะพี่โอเคเนาะขอในโป้นิดนึงนะครับ
จะ มาทวงสัญญา ให้รู้ความ
<laughs> พี่ก็อยู่ลำปางเนาะขายเซรามิกนะครับในฝากเบอร์โทรไว้ให้เลยนะครับถ้าอยากได้เซรามิกตัวของพี่เขานะครับเบอร์อะไรนะพี่ฝากไว้เลย
จริง
098
098นะครับ
7494
7494 821โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเซรามิกนะครับเครื่องเสียงเราดูกันบ่อยแล้วนะครับ
821
โทรมาเบอร์พี่เขาได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับดูนะครับ งานสวยๆเลยนะครับเซรามิกครับผมส่งกันเป็นคันรถนะครับนี่คือราคาส่งนะครับผมไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ จะได้กับพี่น้องเจ้าเหนือนะครับผมบ้านเดียวกันสั่งมาได้เลยนะครับอยู่ตังเขตลาวชายแดนตังแม่สายเชียงแสนเชียงใหม่นะครับหรือว่าคนดอยบ้านเฮานะครับเดี๋ยวเฮาขึ้นไปถึงอำเภอแม่สลองเลยนะครับผม FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาติดตั้งกันอีกนะครับ กับพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอภูซางนะครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเนาะตรงนี้นะครับชุดนี้นะครับ 23,900 บาทนะครับลูกค้านะครับสั่งมาเปิดให้ต้นข้าวฟังนะครับดูนะครับเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> ต้นข้าวเขาบอกว่าต้นข้าวจะงามนะครับอันนี้ก็เป็น <laughs> ความคิดส่วนบุคคลนะครับ ไงฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ อันนี้คือต้นข้าวนะครับ ปลูกเองนะครับตรงนี้นะครับ น้ำมีทั้งปีนะครับ โอเคครับผม อันนี้คืออะไรบวบเนาะบวบโอเคเดี๋ยวมาฟังชุดนี้นะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับชุด 23,900 บาทนะครับพร้อมลั่นนะครับผมลูกค้าสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับ พี่เขาเปิดเอาซื้อมาเปิดให้ต้นข้าวฟังนะครับวันนี้นะครับผม ข้าวจะออกรวงเยอะนะครับ <laughs> โอเคนะครับตัวนี้เบส15ครับออเดอร์6 4ใบกลาง12นิ้วนะครับ4ใบ ยังไงฝากติดตามช่อง พ่อสั่งมานะครับผม โทรมาได้เลยนะครับผม หลายช่องทางนะครับเดี๋ยวยังไงโทรมาได้เลย แบบนี้นะครับ แถมปลั๊กรางไฟแถมแหลกให้เลยนะครับตัวนี้นะครับ รับประกันนะครับตัวนี้ลั่นแน่นอนนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ ยังไงถ้าแวะมาทางภูชี้เส้นภูชี้ฟ้านะครับ เข้ามาเที่ยวมาฟังเสียงได้เลยนะครับอันนี้คือเมลอนนะครับท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับอันนี้คือเมลอนที่ไม่ฉีดยากันแมลงนะครับดูมุ้งนะครับ <laughs> อันนี้คือปลูกไว้กินเองนะครับผม <laughs> โอเคนะครับยังไงก็สุดยอดนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ